ฟ้า
ออมเจอเลยฟักที่มันมีไอ้นี่อัศเจรีใช่ไหม
ใช่อัศเจรี
อาจจะอะไร โอ้ยพี่คิว
ฮ่า คุณคุโรเข้ามาก่อนฮะ
คิว พี่คิวโอ้ย
แล้วก็คุณโจเหลือกับบิ๊ก
คุณโจคุณโจโจอีบอย
ทำไมเมาส์มันเร็วจัง
เออ
ปรับสิ อ่ะ มาแล้ว
โอ้โหอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาฮะ
ใช่ เดี๋ยวก็เดี๋ยวก็แตกตื่นอะ
เอ
อ่ะ ขอเปิดรายการก่อน
น่าจุดนี้นะ
เอาละครับ
พวกเรา
ก็กลับมาพบกับผมอีกครั้งกับรายการ Storm วันนี้เรามาอยู่กับใครบ้างแนะนำตัวกันหน่อย โอ้โหใครเนี่ย
เออ
อัดกันได้ยังเนี่ย
เฮ้ยรอผมด้วย
เราก็ไปอยู่กับคุณบิ๊กนะฮะ แล้วก็คุณคุโรแล้วก็ ครูมีไหน
คุณโล คุณโล
เมื่อกี้เด้งเอ้ามันเป็นสามมิติเฉยเลย
อ่า before
ทำไมไม่แนะนำแบบสมานฉันท์กันนะ
โอ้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 
งั้นก็ตกลงกันเอง
อาทีละคนเลยอะ
อ่ะตัวอ่าอ่า
เอาทีละ
ไปเลย
ใครที่วิ่งไปก่อนอ่ะ เฮ้ย
ครับวันนี้เรามาอยู่กับอ่ารายการล่าท้าผี
ใช่ลานาพีนะฮะ
เฮ้ย
เออเสียงเสียงใครวะ
แนะ
ลุงบิ๊กลุงบิ๊กลุงบิ๊กทำ
แนะนำ
ผมว่าแกไปทำงาน
เสียง ลุงบิ๊กทำเสียงเป็นคนแก่หน่อย
<coughs> เดี๋ยวเก็บคออยู่
<laughs>
ณจุดจุดนี้นะครับพวกเราก็เดินอยู่บน
ใช่
ณจุดจุดนี้นะหลานเอ้ย โอ้ย
ณจุดจุดนี้นะครับว่าเราจะเจอผีหรือไม่นะครับ
โอ้โหมาแล้วมาแล้วฮะ
เราจะไม่เจอ เราจะไม่เจอนะหลานเอ้ย
ใช่
ขอให้โชคดีไม่มีหนี้
เวลาเวลาที่ทุกคนมาละคอย
เฮ้ย
อ้าวเป็นที่อะไร
โจอีทำไม
เฮ้ยบิ๊กไปไหนน่ะ อยู่คนเดียวน่ะ
ผมกำลังตามหา
สิ่งเล็กๆที่เรียกว่าต้นไม้
ร่อง ร่องรอย
<laughs>
อารยธรรมโอชิบหายแล้วแม่งมืดว่ะไม่น่ากลัว
อ๋อ
เฮ้ยเฮ้ย
อารยธรรมจานดาวเทียมใช่ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยเจอแล้วเยลลี่ตาโยโย่ได้แล้วหนึ่งอัน
โอ้โห โชคดีด้วยนะฮะ
เมื่อกี้ใครฮัลโหลฮัลโหลโอ้
โชค
เฮ้ยได้มาอีกหนึ่งแล้วโอเค
โอ้โห โชคดีไปอีกหนึ่งผลงานเพลงนะฮะ โอ้โห มาเป็นเอ่อช็อตเลยนะฮะ แล้วว่าเราอยู่ที่สูงดีกว่าว่ะ
อีรอกูด้วย
อยู่ที่สูง อยู่ที่สูง อยู่ที่สูงสูง
โอ้ย
ทีนี้พวกคุณ
โดน โอ้ล่วง
มาแล้ว
โอเค
พี่คิวจะแกล้งกู
ผมเก็บตั้งได้สามอันน่ะ
รู้ก็ยังเดินด้วยกันอยู่เนี่ย
เออ ตัวเธอ
หาตัวต่อ
เดี๋ยวด้วยกันนี่ไม่รู้เลยเหรอ
คิวอย่าแกล้งผมดิ
แม่
มันหลอนกันเองเลยนะฮะเออ
ใช่
หลอนดิหน้าตาแม่ง
อัปลักษณ์ที่หาย
โอ
เรา
้
ใครโดด
อะไร
โอ้
ใครโดด
ลอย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 
หน้ากูลอยแสดง
โอเคครับ
อุ้ยหลอน
เสียงอะไร
อ้าว
ไอ้กีทำไม
พวกแกทำซะบรรยากาศเสียหมดเลยเนี่ย
เฮ้ยยังไงเจอแล้วหนึ่งอันหนึ่งอันอยู่สิบสองนาฬิกาไกลๆนู่นเนี่ย
โอเคเก็บไปเจอแล้วเจออีกหนึ่งเจออีกหนึ่งเจอเก็บเก็บเก็บนั่นแหละโอเค
ใครหอนใครหอน โอ้ยรู้
เราจะออกไปชมบรรยากาศข้างนอกกันอู้เจอแล้วเจอแล้วบิ๊กไปเก็บเก็บเก็บ
ไหนวะ
นั่นไง
ผมเจ็บแล้ว
อยากเจอผีอ่ะเออเรามาล่าท้าผีเราไม่ใช่มาล่าท้าไอ้เยลลี่ตายโยโย่อะไรน่ะ
ผมขอไม่เจอหน้ามัน
ไอ้ทำไมบินเมื่อกี้
แล้วใครเข้ามาอีก
แล้วเสียงเสียงอะไรวะเนี่ย
เสียงผีไง
แล้วใครเข้ามาอีกวะเนี่ย
พอผีอ่ะ
ก็ยังไม่เห็นผี ยังไม่เห็นผีสักตัวเลยเนี่ย
เดี๋ยวก็เจอ
จะไม่เห็นผีแต่กูได้ยินเสียง
พี่คิวพี่ทำไมพี่คิวไม่เลือกด่านไมค์ครับอ่ะพี่เสียงกรี๊ดดี
ไม่ครับมันแสบแก้วหัว
ด่าไหมครับมันก็กรี๊ดอย่างนั้นนะ
เฮ้ย
โอ้
จะจบแล้วยังไม่เจอผีสักตัวใครเจอนี่สุดยอดแล้วนะบอกด้วยนะ
อ่าฮะ
อะ
อ่า before
อ๋อเชี่ยกูตกใจหมด
โอ้โห
หรือว่าผี
ผมตกใจหมดเลยนึกว่ากล้องเห็นก้
โอ
ใครเจอใครเจอ
ล้องเรา
เจอที่กูโดนแล้ว
โอ้โอ้โอ้ มีคน
ใครใครใครเจอใคร
เยี่ยมด้วย
ใคร
ใคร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 
ไอ้มึงอย่าทิ้งก
เฮ้ยเฮ้ยร้อนร้อนร้อนกันเองนะเฮ้ย
ู อย่าทิ้งกู
ฮัลโหล
ฮัลโหลผีจ๋ามีไหนจ๋า
ฮัลโหล
คุยยังจะไปทักมันอีก
ไปไหนอ่ะ ฮัลโหล
ไม่เจอใครเจอบอกด้วยนะ
ผีอยู่ไหนอ่ะ
เออไม่เจอแม้แต่ตัวเดียวเนี่ย
พี่หนี โอ้ยไอสัตว์
ผีอยู่ไหนอ่ะผีอยู่ไหนอ่ะผีอยู่ไหนอ่ะ
นั่นน่ะสิ
ไอเห็ดเบี้ย
ลุงอยากเจอผีแล้วโอ้ยเหี้ยโทษ
ลุงลุงใจเย็นๆลุง
มึงจะหอนทำไม
ลุงเดี๋ยวนี้ใจร้อนมากเลยนะ
มึงจะร้องหวยหวยทำไม
อ่า
ลุงว่าลุงน่าจะเจอแล้วล่ะ
อู้มึงเจ็บ
ไหนไหนอยู่ไหน
คิดว่างั้นนะ
อ้าว
คิดว่าเจอไอ้บ้าเอ้ย
ไอ้บ้าเอ้ยไอ้บ้าเอ้ย
เฮ้ย ไปเยอะมอง
ตอนนี้ไอ้ดังอยู่ที่
เรา
ศูนย์บัญชาการใช่ไหมไอ้ดัง
เล่น เล่น
ใช่แล้วอยู่ที่ศูนย์บัญชาการนั่งเล่นเกมเนี่ย
บู
ไอ้เราโดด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 โด้ดโดด
โอ โดดมาอย่างกับไททันฟอร์
โอ้โห
ขอให้พวกแกสี่คนโชคดีหาคัสตาร์ดที่เจอเนี่ยฉันจะเอาไปวิจัยต่อ
มีคนมีคนเข้ามาเพิ่มก็ไม่ได้โดนแค่สี่คน
เฮ้ย สรุปว่าฉันโดนทิ้งไม่
ถูกแล้ว
<laughs> พี่คิวโดนทิ้ง
แล้วพี่คิวยังอยู่ตรงนี้
กำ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 อย่าทิ้งฉันไป
จะทิ้งอ่ะ
ระวังโดนตุ๋ยตูดนะพี่คิว
หาย
คิว
ไม่ฉันไม่อยากโดนตุ๋ยตูด
พี่คิว
นะ อยากโดนตุ๋ยอย่างอื่นนะ
ตุ๋ย
พี่คิวมีพิซซ่าไหม
มีไหนอีเหี้ยผีมึงโผล่มา
อ้าว
ทำไมลูกน้องในศูนย์บัญชาการเรานี่หื่นกามทุกคนเลยวะ
เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วหนึ่งอัน
ไหน เจอเหมือนกันกำลังวิ่งไป
กูก็เจอแล้ว
วิ่ง
เยี่ยมมาแล้ว
อ่าโดนแซง
เหลือห้าอันเหลือห้าอันเว้ย้
อู อืม ณจุดๆนี้เลยนะครับว่า
โดนหลอกเรื่องเนี่ย
มีคนเจอผีแล้วนะฮะ
ใครเจอผีบอกด้วยนะ
ถามจริง
วอส
เจอแล้วเจอแล้วเจอ
คน
ไหน
แล้วหนึ่งอัน
ไม่รู้หรอก
ไหนไหน
เจอแล้ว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 เว้ย
โอ้ย
ถามผีไม่ใช่ถามถ้วย
เจอแล้วเว้ย
ลุงพาผมขวัญอ่อนมา
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
ลุงพาผมขวัญอ่อนมา
อย่าเพิ่งเก็บสิยังไม่ได้เจอผีเลย
เอ้ยเอ้ยเอ้ยหน้าอะไรเห็นหน้าอะไรเมื่อกี้เห็นหน้าอะไรมอง
ไหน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 ใครเจอใครเจอใครเจอเร็วเร็ว
เมื่อกี้เห็นหน้า
โอ้ยเฮียโอ้เซดโจเชด
มันเป็น มันเป็นรูปผีอ่ะมันเป็นรูปผี
โจเซฟโจเซฟ เฮ้ยทัตตา
โจ โจโจ โจเดา
ผีสามัญ
มีไหนผี
โอ้ยดูดู
โอ้โห
เคยเห็นหน้าเหมือนผมมากเมื่อกี้ผมเห็นหน้าผีอ่ะ
ลุงอย่าพาผมขวัญอ่อนด
เอีอเออเห็นเหมือนกันเห็นเหมือนกัน
ลุงอย่าพาผมขวัญอ่อนดี
อยากเจอผี
อยู่ในความสงบนั่นเหรอด้วย เฮ้ย
ไม่อยากอยู่เลยในความสงบเนี่ย
ว้าย
เรามาจุดเทียนเวียนวนกันดีไหม
กูรู้ กูรู้มึงเจ็บ กูรู้มึงเจ็บแต่มึงอย่าหอนได้ไหมกูเจ็บใจ
คนที่อยู่บนศูนย์บัญชาการใหญ่นี่ก็โอ้โห ลุ้นไปหา
เอาละครับเรามาล่าท้าผีไหนเจออะไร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 
เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วหนึ่งอัน
โอ้โห
อ่ะ
ถามถึงผีไม่ใช่ถามถึงถ้วย
ดู
โอ้โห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 เสียงมาไกลเสียงมาไกลโอ้โหเสียงใครเสียงใครเสียงใครก็บอกมาสิอยู่ไหน
โอ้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  อีกแล้ว
เอา
ไม่อยู่แล้วกูไม่อยู่แล้ว
สัญญาณไม่ดีสัญญาณไม่ดีตอบด้วย
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ไม่รู้
อะไรนะสัญญาณไม่ดี
ช่างแม่
อ้าว
ช่วยด้วย
แล้วตก อ้าวแล้วตกลงจะได้เจอผีไหมเนี่ย
ไม่
ว่าไม่เจอผีสักตัว ไอตอนที่เราไม่อยากเจอมันก็เจอนะไอตอนที่
ไอ้สัตว์ประหลาดบ้านนั่นโดนทีมสำรวจฆ่าแล้วมั้ง
อยากเจอก็ไม่เจอนะ
ใช่
ไม่อยากอยู่คนเดียว
ทำไมต้องอยู่อ่ะ
แล้วบิ๊กอยู่ไหน
โอเค
ลุงเป็นไรครับ
ฮะ
Yes
เมื่อกี้มันมาจะตามมานะ
ลุง ฮะ
รู้สึกว่าลุงจะเจอผีนะฮะ
วัดจังไหน
เหลืออีกหนึ่งอันเท่านั้นเออ
ลุงครับ
ลุงเป็นไร
ลุงครับ
ลุง
มาเรามาอยู่กันที่โล่งๆเนี่ยเรามาวนที่โล่งๆเนี่ยจะได้เจอ
ลุงอย่าร้องดิ
วนอยู่สามรอบจะได้เจอนะฮะ
เราเราก็ยืนอยู่เนี่ยเฉยๆให้มันมา
ใช่ใช่ยืนอยู่เฉยๆฮะ
ไม่เอาด่านนี่ไหมด่านไมค์ครับไหมง่ายๆอะ
แม่งผีก็ร้องแต่แม่งไม่เห็นเจอไม่เห็นผีเลยอ่ะ
อ๋อนี่นี่นี่กระโดดกระโดดเอ่อไต่ตัวกันจะได้กระโดดสูงๆอ่ะ
เยี่ยม
ก็ไปอยู่ที่ ภูเขาสูงๆอ่ะภูเขาน่ะ
แล้วใครเข้ามากันเยอะแยะแล้วนะ
ก็เปิดห้องตั้งสิบสามคน
โอ้โห
เออ แล้วพี่จะเปิดอะไรตั้งเยอะแยะ
<laughs>
ผีนี่มันเป็นตัวยังไงอะตัวใหญ่ๆวะ
ตัวสูงๆเหมือนเปรตอะ
ตัว ตัวขี้ก้างอ่ะตัวขี้ก้าง
ผีมันมีหลายแบบแต่พี่เลือกผีอะไรครับ
เปรต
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 เขียว
เปรตเดินดินโอ้โหไม่เปรตเดินดินนี่น่ากลัวนะบอกตรง
เป็ดเป็ด ใช่
โอ้ยมาแล้วเจอเจอเจอจริงเจอบึกหน้าอยู่หน้า
ผมเคยเจอเปรตนะครับ
ไหนวะ
ไหนวะ
หน้าข้างหน้าผมอ่ะ
ไหนหน้าผมไหนหน้าเห็นแต่หน้า
เห็น
กูเห็นหน้ามึงคน
หน้า
เห็นแต่ลูกแกตา
เดียว
ต้นไม้อ่ะต้นไม้อ่ะ
มัน
เห็นแต่อ่ะไหนวะ
มัน มันมีหลายต้นนะ
เออต้นไม้ไหนวะ
หน้า มันอยู่หลังก้อนหินหน้า
ต้นไหนวะ
หลังก็เห็น
หลัง
กูเห็นสองตัวเลยกูเห็นสองตัวเลย
เห็นแล้วเห็นแล้ววิ่งวิ่ง
วิ่งนะ
วิ่งแล้ววิ่ง
โอ้ย เย็ดโตคอว่ามา
โตโต
โอ้
แม่
ชิต
โอ้โหโตโต
แม่งตัวแม่งโคตรเนียนอ่ะ เนียนกับยามากวิ่ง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 
ผมบอกแล้วอยู่ที่
กดชิปกดชิป
อู้
ไม่มีใครเชื่อผมกันเลยไหมผมบอกแล้วอยู่ต้นไม้ไม่เชื่อกันเลย
ต้นไม้แม่งตัวแม่งก็เนียนเนียน
โอ้ยมาแล้ว
แม่ มาอย่างกับกุ้งสับปะหลัง
โจ
เฮ้ยเฮ้ยล่อมันล่อมันล่อมันว้า
พี่คิวพี่คิว
อยู่ไหนกันวะเนี่ย
โอ้โหวิ่งวิ่งอย่างกับซูเปอร์แมน
โอ้โห
โอ้วิ่งวิ่ง
โอ้โห โดนวิ่งมาโอ้โอ้
เฮ้ยมาแล้ว
ตัดตัด
เอาเอาอะไรเนี่ย
โอ้ยอะไรเนี่ย
โอ้วิ่งเหยียบหัวกันด้วย
ใครใครเป็นคนล่อใครเป็นคนล่อ
โอ้ดูดิมันตามใครวะน่ะ
ตามใครตามใครตามใครใครตาม
ไอไอ
ตามไอพีน่ะพีห้าสองแปด
ใคร ไหน ไหนอยากเจอผี
เจอหมีเจอผี
เจอปีเจอปี้
เจอหมี
เจอปี้ นี่ครับเรามา
ในที่สุดเราก็เจอสักที
เรามาถ่ายเรามาถ่ายสกู๊ปพิเศษกันนะครับ ถ่าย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 โอ้เต็มหน้าจอ
อยู่ไหน โอ้
โอ้ดูมันไล่ดิ
ลุงคิว
โอ้มันไล่มาแล้วโอ้เฮ้
ลุงคิวแก่เลยไหมโอ้
ฉันพาหายนะมาหาพวกแก
โห
โอ้ ระวังตัวกันด้วยล่ะหลาน
วิ่งสุดชีวิต
ระวังไอ้หอหักไอ้หอหักไอ้ผีเวร
โอ้โหโอ้โห ไอผีเวนเอามาร่วม
ไอ้ควาย
โอ้โหด่าลูกเลย
สวดสวดเอ่อสวดชะตากันมาละ
อู้วิ่งเต็มหน้ากู
ตอนนี้เรามาถ่ายทั้งสดพี่อ้อ ผี
ตามตาม
ไม่ร้องหา หาปี้เลย
ใครก็ได้ไปเก็บจานที่เหลือเร็วๆเราเจอผีสมใจแล้ว
มันอยู่ใกล้มากอ้าวตายละ
คิวไปคิว
มันตายต่อหน้าเลย
มันมันไม่ใช่ตายมันบิง
วิ่งโอ้ดูดิมันวิ่งอ่ะ ไม่เอาไม่เอาเลิกเลิก เลิกเลิกเลิกดีเลิกดีเลิกว่าเฮ้ยโอ้โหเราไม่ได้เห็นอ่ะ
พี่คิว
ใจเย็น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 
มันวิ่งตาม
โอ้มันไล่ตามพี่คิวไปแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตามไหนไม่เห็น
ไม่เห็นแต่ผมเห็นอ่ะ
ไม่เห็นวิ่งอย่างเดียวตอนนี้
คิวจะไม่ยุ่ง
เฮ้ยมันตามลุงบิ๊กกูไม่อยู่กับลุงบิ๊กแล้ว
ไปมาตามกูเลย
ดูมันกรีดดิ
<laughs>
นี่ลุงกินหรือลุงโมโหครับ
บ้าไปแล้วอ่ะ
อุ้ยเลิกตามแล้วเว้ย
แล้วนี่ผมหน้าคนอย่างนี้ได้ไงวะเนี่ย
โอ้ยโอ้ โหนี่หัวดำเลย
ผมนี่ยืนขึ้นเลยแล้วแหละโอ้โห
โอ้ยชิบหายแล้วติดติด
ผมนี่เหือดผมนี่วิ่งเหือดแตกเลยเนี่ย
ติดติดติด
นี่ตามพี่คิว
เคยติดอะไรเคยติดอะไร
ติดก้อนหิน
อนุโมทนาให้ฉันด้วย
ไม่
โอ้ยเห็นภาพอะไรเห็นภาพอะไรเมื่อกี้วิ่งแล้ว
ตามพี่คิวเดี๋ยวผมตุยตูดพี่เอง
อ้าวใครมาตุ๋ย
เฮ้ย
โอ้
อ้าว
ชนะแล้วเย้
เยี่ยม
นะฮะแล้วผมเมื่อกี้ผมตกใจหมดเลย
โอเคครับสำหรับเกมนี้ก็จบนะฮะเดี๋ยวไปเจอเกมนี้กันอีกรอบหนึ่งนะฮะ
เอาไหมครับ
ไม่อยากเจอแล้วไง